สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับครูบอสนะครับในวิชาดนตรีนะครับ วันนี้นะครับ จะมาเรียนกันในเรื่องของเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ และเครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะหน้าทับนะครับ เครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะและหน้าทับนะครับ เป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ จังหวะคืออะไรนะครับ จังหวะก็คือความสั้นยาวของเสียงที่ใช้กำหนดความช้าเร็ว ของเพลงนะครับ จังหวะเป็นองค์ประกอบของบทเพลงที่มีความสำคัญนะครับ สามารถบอกถึงอารมณ์ของบทเพลงได้ว่า บทเพลงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะครับ เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะช้า เราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราได้ฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว เราจะรู้สึกตื่นเต้นคึกคักและสนุกสนาน เครื่องดนตรีนะครับที่ใช้บรรเลงกำกับจังหวะนะครับ มีอยู่2จำพวกนะครับ อย่างแรกคือจำพวกที่บรรเลงประกอบจังหวะหรือกำกับจังหวะอย่างเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ บรรเลงประกอบจังหวะโดยใช้เป็นในรูปแบบหน้าทับนะครับ หรือรูปแบบการตีกลองนั่นเองนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะครับที่ใช้ประกอบจังหวะนะครับ นั่นก็คือฉิ่งนะครับ นักเรียนคงคุ้นเคยกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นอย่างดีนะครับ จะมีเสียงดังกังวานนะครับ เสียงฉิ่งและเสียงฉับนะครับ ใช้บรรเลงประกอบจังหวะหรือกำกับจังหวะในวงดนตรีนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ กรับ นะครับ กรับหรือกรับเสภานะครับ ก็จะมีหน้าที่ เคาะจังหวะตกของวงดนตรีนะครับ ก็คือเป็นจังหวะหลัก ให้กับวงดนตรีไทยนะครับ จะบรรเลง ควบคู่ไปกับฉิ่งนะครับ แต่ว่าจะบรรเลงพร้อมกับเสียง ฉับนะครับ เวลาตีฉิ่ง ต่อไปนะครับนี่คือฉาบใหญ่นะครับ มีลักษณะกลมแบนนะครับ ใช้ตีกระทบกันทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปนะครับมีฉาบใหญ่แล้วก็จะมีฉาบเล็กนะครับ ก็จะมีเสียงที่ เล็กแหลมกว่าฉาบใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับโมง หรือฆ้องโมง วิธีบรรเลงโดยใช้ไม้ที่มี ลักษณะนวมนะครับ หรือไม้นิ่มๆ ตีบริเวณปุ่มตรงกลางใบโหม่งนะครับ ต่อไปนะครับโหม่งสามใบ ใช้วิธีบรรเลงแบบเดียวกับของโหม่ง แบบเมื่อสักครู่นะครับ แต่จะมี จังหวะที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับ กังสดาล มีรูปทรงคล้ายกับระฆังนะครับ แต่มีรูปร่างที่เรียบแบนหนาประมาณ 2 เซนหรือ 1 เซนนะครับ จะให้เสียงเล็กแหลมดังนะครับ โบราณใช้ประกอบในวงปี่พาทย์โบราณ หรือวงปี่พาทย์ที่มีการใช้เพลงภาษานะครับ ต่อไปนะครับกับแกบนักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือ ไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ ก็หาชมได้ยากนะครับ จะใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ที่ใช้ บรรเลงเพลงที่ออกสำเนียง ต่างชาตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องดนตรี ที่ใช้บรรเลงกำกับหรือประกอบจังหวะหน้าทับนะครับ บรรเลงประกอบหน้าทับบรรเลงหน้าทับประกอบจังหวะ นั้นก็คือเครื่องดนตรีจำพวกกลองทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นการบรรเลงประกอบจังหวะที่เรียกว่าหน้าทับนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือ ตะโพนไทยนะครับ การบรรเลงหน้าทับนะครับ ก็จะมีเฉพาะเจาะจงในแบบของกลองรูปแบบนั้นๆนะครับ ส่วนของกลองตะโพนใบนี้นะครับ ตะโพนไทยนะครับ ก็จะใช้หน้ากลองนะครับ ทั้งสองด้านในการบรรเลงหน้าทับนะครับ เครื่องต่อไปนะครับ กลองทัด จะมีเสียงที่ใหญ่ดังกังวานและหนักแน่นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ กลองสองหน้า จะมีลักษณะคล้ายกับตะโพนนะครับ แต่ว่ามีขนาดลำตัวที่ผอมและยาวกว่านะครับ เสียงก็จะแตกต่างกันนะครับ และวิธีบรรเลงก็จะแตกต่างกันนะครับ ลำดับต่อไปกลองแขกนะครับ จะใช้บรรเลงทั้งหมด 2 คนนะครับ คนละ 1 ใบ จะแบ่งเป็นตัวผู้ 1 ใบ ตัวเมีย 1 ใบนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงตี 1 ใบ ผู้ชายตี 1 ใบนะครับ แต่กลองนะครับจะแบ่งเป็นตัวผู้และอีกใบหนึ่งจะเป็นตัวเมียนะครับ จะให้เสียงที่แตกต่างกัน เวลาบรรเลงก็จะบรรเลงพร้อมกัน และจะเกิด การประสานเสียงกันนะครับ เป็นหน้าทับนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ โทนรมนา โทนรมนานะครับ จะใช้บรรเลงในวงเครื่องสายหรือ วงมโหรีนะครับ จะให้เสียงที่เบากว่ากลองแขก แต่ว่าเสียงคล้ายคลึงกันนะครับ วิธีบรรเลงใช้ผู้บรรเลงเพียงหนึ่งท่านนะครับ ต่อไปนะครับตะโพนมอญมีรูปร่างลักษณะใหญ่กว่าตะโพนไทยนะครับเสียงก็จะดังกว่ากังวานและทุ้มกว่านะครับ แล้วก็จะใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญนะครับหรือบรรเลงในเพลงที่ออกสำเนียงมอญหรือพม่านะครับ ต่อไปนะครับ เปิงหรือเปิงมางนะครับ มีลักษณะเป็นคอกนะครับ มีทั้งหมด7ใบนะครับลูกเปิงจะมีทั้งหมด7ใบล้อมด้วยคอกนะครับ ไล่ลำดับเสียงทั้งหมด7เสียงนะครับใช้บรรเลงร่วมกับ ตะโพนมอญนะครับ ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญหรือ บรรเลงในวงปี่พาทย์ที่ใช้เพลงที่ออกสำเนียงมอญหรือพม่าเช่นเดียวกับตะโพนมอญนะครับ ต่อไปนะครับ กลองยาว กลองยาวใช้บรรเลงในวงกลองยาวนะครับ เพื่อ กำกับจังหวะและสร้างจังหวะที่สนุกสนานนะครับ หรือจะใช้บรรเลงประกอบเพลงที่มีสำเนียงพม่านะครับ คราวนี้นะครับ ที่ครูบอสเคยบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ จะพามาเจาะลึกในเรื่องของเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่านะครับ คือขลุ่ยแต่ละชนิดนะครับ ว่ามีขลุ่ยอะไรบ้างนะครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ ในครั้งที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับขลุ่ยเพียงออไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูขลุ่ยรองอนะครับ ขลุ่ยรองอนะครับ จะมีลักษณะรูปร่างเช่นเดียวกับขลุ่ยเพรียงออทุกประการ ต่างกันที่การเจาะรูเทียบเสียงนะครับ โดยขลุ่ยรองอจะมีระดับเสียงที่ต่ำกว่าขลุ่ยเพียงอ1เสียงนะครับ เมื่อปิดนิ้วทุกนิ้วนะครับ เสียงจะเทียบเท่ากับเสียงทีนะครับ แต่เมื่อเทียบกับขลุ่ยเพียงอนะครับ จะเป็นเสียงโด ขลุ่ยรองอนิยมนำเข้าไปผสมวงในรูปแบบต่างๆ เช่น วงมโหรีโบราณนะครับ ต่อไปนะครับ ขลุ่ยที่มีขนาดเล็กและให้เสียงที่แหลมสูงที่สุดนะครับ ในบรรดาขลุ่ย นั่นก็คือขลุ่ยหลีบนะครับ รู้จักกับขลุ่ยขนาดเล็กไปแล้วนะครับ คราวนี้มารู้จักกับขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดกันนะครับ นั่นก็คือขลุ่ยอู้นะครับ มีเสียงที่ทุ้มใหญ่ นุ่มนวลฟังสบายหูนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นประเภทขลุ่ยนกนะครับ ขลุ่ยนกนะครับ ใช้บรรเลงเลียนเสียงนกนะครับ ในเพลงต่างๆที่กล่าวถึงนกตัวนั้นๆนะครับ และนี่ก็คือขลุ่ยเสียงนกกระเหว่านะครับ คล้ายเสียงนกกระเหว่าเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับขลุ่ยนกโพระดกนะครับ โบราณกล่าวว่ามันจะร้องว่าโฮ่ปกโฮ่ปกนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงนกกางเขนนะครับ นกกางเขนมันจะร้องจิบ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 ใช่ไหมครับ เหมือนเสียงนกกางเขนใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเป็นขลุ่ยเสียงไก่นะครับ นักเรียนลองฟังเสียงนะครับ ว่าเหมือนไก่แค่ไหนนะครับ เหมือนไก่เลยใช่ไหมครับ นักเรียน ลำดับต่อไปนะครับ นั่นก็คือขลุ่ยคีย์ซีนะครับ จะใช้บรรเลงในเพลงสากลนะครับ เพลงสากลจะมีครึ่งเสียงนะครับ ถ้าเป็นเสียงของดนตรีไทยนะครับ จะเป็น1เสียงเต็มนะครับ ขลุ่ยคีย์ซีนี้ก็จะสามารถบรรเลงร่วมกับวงดนตรีสากลได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นขลุ่ย B flat นะครับ คีย์ B flat นะครับจะเป็นคีย์ของดนตรีสากลนะครับ แต่ว่าจะใกล้เคียงกับของดนตรีไทยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะชอบนำมาบรรเลงร่วมกับเพลงไทยในวงสากลนะครับ หรือจำพวกเพลงลูกทุ่งนะครับ และนี่คือรูปร่างของขลุ่ยทั้งหมดที่แนะนำมาในครั้งนี้นะครับ นักเรียนจำกันได้ใช่ไหมครับว่า แบบไหนคือชื่ออะไรบ้างนะครับ และมีน้ำเสียงเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ครูบอสก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ